กอนแอน เกส Family กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อินเดีย
Little Red India ก็คือ การโชว์สัตว์นะครับ
การโชว์สัตว์นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันเลยครับ
ว้าว โอ้ยอากรมีอะไรด้วยเนี่ย
มาคอครับ
เอาหน้าเข้าไปใกล้ๆมาคอหน่อยครับ โอ้น่ารักมากเลยมาคอ มันจะกัดไหมอะลูก
แต่สองตัวนั้นมันทะเลาะกัน
เอาเหรอทะเลาะกันอยู่ เจ้าจะไปไหนไอ้เจนเฮียกรน่ารัก
อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย
อันไหนนะรู้ได้ไงอะลูก
อันนี้ตัวผู้สีครับ
เหรอคะสีอะไรสีเขียวสีเขียวเป็นตัวผู้เหรอ
เขียวตัวผู้ครับ สีแดงตัวเมีย
อ๋อ เดี๋ยวนะไหนสีแดงตัวเมีย มันงอนกันอยู่ <laughs> เดี๋ยวดู เออ
ว้าว มีกิ้งก่าคาเมเลียด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือจระเข้ครับ
จระเข้ ว้าว นี่อะไรงูเหลือมไพทอน
ตอนนี้เจ้างูน่าจะกำลังหิวนะครับ แลบลิ้นใหญ่เลย น้องหมูอุดอุดน่ารักมาก อ้าวปีเตอร์แรบบิทก็มา สวัสดี สวัสดีครับน้องหมา สบายดีไหม
เฮียเกสไก่โคน
น้องไก่ขนตัวนี้น่ารักมากๆเลย
กระโดดลงไป ดูมันจะกระโดดไหมอ่ะ อุ้ย มันไม่กระโดดหรอกิ้งก่า ว้าวทำท่าอย่างนี้ เดี๋ยวทำท่า
ชอบสุดก็เจ้านกฮูกนี่แหละ น่ารักสุดๆ จะหลับทั้งวันเลยใช่ไหมเพื่อน
โอ้ง่วงนอนเหรอครับง่วงนอน ตัวอะไรครับ ว้าว ตัวอะไรเนี่ย นกฮูกไวเฟม
ยกลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลื่อนแขนลงมาเลย แล้วก็ถอยหาตัวเอง ถอยหาตัวเองเลยตั้งแขนไว้โอเค โอเคตั้งถ้วยไว้ดิ
หันหน้าทางนี้หน่อย ว้าวโอ้เฮียกรได้หลายตัวจัง เฮียแก๊สหันหน้ามาหน่อย
อันนี้ซัมเมอร์แซมมี่ อันนี้ลูกซัมเมอร์แซมมี่
<laughs> ในที่สุดก็คลอดแล้ว
ให้กินตัวเดียวเองก็จับถ้วยไว้แน่นๆ
โอ้มันหิวข้าวเอามาแล้วมาแล้ว หมุนหมุนหน่อยหมุน ทางนี้ หมุนมาทางนี้ดิครับ หมดยัง ขอตัวไปให้อาหารนกก่อนนะครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ